สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งค่ะ เอา ทำอะไรนี่
จะเดินมะพร้าว เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน รุ่นต้นนี้ออกนี่เล็ก เริ่มออกผลแล้ว
ขอบคุณแต่กระรอกมันเยอะไม่ทันกระรอกแล้ว
เขาเดินเลยเหรอวะ ดูรถก่อนเทเลอร์
คลิปนี้ก็พามาดูเทรลเลอร์บ้างค่ะ
เทเลอร์ นี่จากไหนคุณปู่คุณย่าของเรา ปีนี้ต้องทำอะไรบ้างปีนี้ อันดับแรกนะครับสายไฟ <laughs> ขาดหมดแล้ว
เดินสายไฟใหม่
เดินสายไฟใหม่ ก็ตัดทำตัวนี้ใหม่ดีไหมเนาะเนี่ย คิดว่าไงเนี่ย ตัดออกเนาะทำ ชุดราวไฟหลังใหม่เนาะ ดูเบี้ยวหมดแล้วอันนี้เบี้ยวมาแต่เขานะ พวกเขาคนแมคโคร เนี่ยเบี้ยวหมดตรงนี้เลยตัดทำใหม่เนาะ ทำดีๆหน่อย ทำสีใหม่ด้วยเนาะ
จ้ะ
สีใหม่ด้วย เบี้ยวเยอะเลย ต้องดัดใหม่
มันเบี้ยวมันแต่จากเขาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ พาไปดูบนรถดีกว่า จะบอกตัวนี้ ก็ดีนะ ไม่ได้ เมื่อตอน หน้าแล้ง เราเปลี่ยนอะไรใหม่พวกลูกหมากเนาะปีที่แล้วลูกหมาก
จ้ะ
หน้าปรังแล้วก็ กากบาทแตก <laughs> กากบาทตัวใหญ่แตกก็เปลี่ยนแล้ว แล้วชุดเบรกไม่รู้จะต้องทำไงเบรกไปลมดูดตัวนี้ เบรกไปลมดูด แต่ไม่รู้จะต้องเปลี่ยนเป็นที่ หรือเปล่า เครื่องก็ดีอยู่เครื่อง เกียร์แต่หัวผุ แล้วจะได้หัวใหม่แล้ว
หัวเปิดดูข้างในดิหัว
แต่นี่มันเปิดนี่แล้ว ไอ้อ่อนเลย แต่ตรงนี้ดีไหมตอนนี้มันไม่ผุอ่ะ เนาะตรงนี้ดีนะมันไม่ผุนะ
ผุตรงนั้นกับ ข้างบน
ข้างบนดูดาว
เป็นหัวดูดาวค่ะ
ดูดาว
น้องๆจะบอกว่าชอบแซวค่ะว่าหัวดูดาว
ถอดลูกไฟไม่เจอแล้วนะ ใช้ได้อยู่ด้วย ดู ตรงไหนทะลุแล้วก็เดินสายไฟเงี้ยแบบง่ายๆเลย
ใช่
ก็ เอาขาพวกนี้บ่ ตัวปั๊ม ต้องถอดยังไงเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่หัวใหม่จะเป็นแบบนี้ขาใส่ตรงนี้ อาจจะต้องแปลงเพิ่มบ่ ไม่ต้องทำเบรกไหมลองดู
แดดร้อนวันนี้ กระจกด้านข้างนี่ก็มันแตกแล้วหรือว่ามันหายมันไม่มีใช่ไหม
มันไม่มีตัวนี้ ไม่มี แล้วก็พวก กระจกหลังกระจกหลังก็ตอนนี้ถอดไว้ได้ก็ดีนะ กระจกหลังกระจกเนี่ยพวกกระจกหน้าก็ยังดีเลย สายปิ้งเลยกระจกหน้า
จ้ะ
แล้วก็พวกแบบว่า เดี๋ยวยกลงวันนี้แหละวันนี้หัวนี้
ยกตัวไหน
ยกใต้ต้นสะเดาเลยนะ
ต้นสะเดาเพื่อนรัก
<laughs> เพราะมันไม่มีที่เอาลงดิแล้วต้องใช้รถ เกรดมาลากเนาะ ใช่ไหม
ไหน
เวลาเราถอดหัวนี่ลงปุ๊บใช่ไหม แล้วเราก็เอาเข็นไปเข้าโรงรถใช่ไหม
อ๋อ
นั่นเลยผมก็ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> หัวเนี่ย แต่ก็เดี๋ยวจะลองทำดู นั่นแหละ นี่ทำก็น่าจะเป็นแล้วเนาะไม่ยากหรอกเนาะ เสียดายไม่มีคันหน้าใครมีคันหน้าบ้างเราถูกๆเนาะ
จ้ะ
อันนี้คันหน้าเดิมมันแคบเนาะ
จ้ะ
ครับถ้ามีใครมีคันหน้า ใกล้ๆเนาะราคาไม่แพงเนาะเผื่อเรางบเราถึงเราอาจจะ
จ้ะ วิ่งไปดู
ไปกู้ได้ <laughs> อาจจะกู้แล้วก็ ไปซื้อได้ขอมันดีๆนะฮะประมาณไม่แพงเนาะ หรือว่าใครสนใจเนาะ
จ้ะ
นั่นแหละได้ปล่อยไป คันหน้าตัวนี้ มันแคบดิ
เลี้ยว
เมื่อนั้นน่ะ ไปเกี่ยวนาปรังเมื่อกี้น่ะ ผมเลี้ยว มันเตลิดไปชนป้ายเขา <laughs> ยูเทิร์นต้องยูเทิร์นเตลิดไปชนป้ายเขาก็ยกเบี้ยวเลยจากนู้นเลย อันนี้เดี๋ยวจะได้หัวใหม่แล้ว เดี๋ยวเราจะถอย ไปหน่อยถอยไปเฉียงประมาณเนี้ยแล้วก็เนี่ย หิ้วหัวลงตัวนี้เลย
กิ่งไหนกิ่งเนี้ย
กิ่งนู้นกิ่งนู้นกิ่งใหญ่นู้น
เอากิ่งใหญ่ฝั่งนี้
ใช่ใช่กิ่งใหญ่เนี่ย
กิ่งใหญ่ฝั่งนี้
แล้วก็หิ้วลงตรงนี้ หิ้วลงตรงนี้ก่อนปุ๊บ แล้วเราก็ เอาไถลากถอยหลังแล้วก็ไถ ดันเข้าไปนู่นเดี๋ยวพาไปดูหัวใหม่ดีกว่าไหม แล้วก็เติมน้ำไปด้วยนะพี่ หัวใหม่ครับได้มาเมื่อวานครับ
ตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแต่ว่าพอดีเมื่อวานมาถึงก็ประมาณทุ่มหนึ่งมันก็ดึกแล้วค่ะกว่าจะเอาลงกว่าจะอะไรเสร็จก็เลย
กี่ทุ่มมันหลายทุ่มอยู่นะ
ไม่ได้ถ่าย
<laughs> เพื่อต่อขารอบ <laughs> ต่อขึ้นโอ้ลงยากไง ไอ้แบบว่าต้องกดรถกดกระบะรถมันจะออกตึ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 กออกยกสุดแล้วก็
ไม่
ไปพ้นรถเนาะ
มันไม่พ้นรถ
ต้องปล่อยยางรถอีก <laughs> โอ้ทุลักทุเล หัวนี้ก็สภาพดีกว่าหัวนู้นอยู่
จ้ะ
ก็พี่แกไว้นานก็เลยเดี๋ยวค่อยล้างก็น่าจะสวย
ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดค่ะ
ล้างเก็บสีเปะ
พอดีแกถอดลงเป็นปีสองปีเนาะ มันก็เลยขี้ฝุ่นก็เลยจับค่ะ
เหลือกันชน ที่ยังไม่ได้ไปเอามากันชนราวไฟข้างบน
ราวไฟข้างบน
แล้วพวกหัวเกียร์
ใส่มาไม่หมดค่ะก็เลย
แถมให้เยอะอยู่ <laughs>
เอามาแค่หัวก่อน
เดี๋ยวก็ไล่เก็บต้นปัดน้ำฝนเนาะปัดน้ำฝนน่าจะ
หมดแล้วต้องเปลี่ยนเอ้ย
ซื้อขามาใส่ใหม่
ต้องซื้อใหม่นะ
มันก็มีขาอยู่พวกนี้นี่ตรงนี้ถอดตรงนี้เอาเลย แล้วก็เดี๋ยว ลูกยางนี่ก็ค่อยแกะเอา อะคริลิกนั่นนะฉีดใส่เนาะ
จ้ะ
ใส่ไหม เอาแต่ ใช้ได้ก็ดีแล้วประมาณนี้
คือ ของเรามันผุแรงหัวคุณปู่มันผุแรงค่ะ ก็เลยเราก็เลยว่าราคามันไม่ได้แรงค่ะพอดีแกแบ่งปันมาให้ราคา หมื่นกลางๆเนาะ
ล็อกกี้ ภาพก็ใช้ได้อยู่
ข้างในประตูเปิดได้ไหม
ติดได้ประตูแต่ว่าติดตัวยก
<laughs> เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเลยด้วยนะคะ มองเห็นแดด อันนี้คือสภาพภายในค่ะ
แล้วเบรกก็ต้องแปลงด้วยหรือเปล่าอันนี้มันเบรกจิฟฟี่มาแล้ว ตีนเหยียบนะขาเหยียบ มีขาเหยียบมาให้แล้วซื้อแต่ถังมาใส่
ก็เหลือภายในก็เหลือเก็บ
ภายใน ทำความสะอาด
กวาดเนาะทำความสะอาด
นั่นแหละ
ว่าขี้ฝุ่นมันจับค่ะ
ที่คุณจับก็กระจกนี้ก็หมุนได้นะ ถ้าคีมล็อกหนีบหมุนง่ายอยู่ดิ
จ้ะ
หมุนง่ายนะ ก็ได้อยู่ แต่เดี๋ยวเปิดเก็บรายละเอียด
ไอตัวเปิดกระจกก็เราก็ค่อย ซ่อม
แต่งเอา
แต่ง
ภายหลังสีก็มีรอยกระพ่นแต่ก่อนนั่นแหละ
จ้ะ
มันก็มีแปรบ้าง
ร้าวร้าว
ราว
<laughs>
ไอ้นี่มันพื้นเก่ามันดิ ไอ้นี่อันเก่า ไอ้นี่เป็นสีโป๊ โป๊ไม่ค่อยดี
จ้ะ
เราเองใช้งี้ไปก่อนถ้าเราอยากทำสีแล้วก็ขัด แกะออกขัดทำสีใหม่ได้ มันยังไม่ผุแล้วมันแค่สีมันลอกเฉย
สีมันแค่หลุดเฉยๆอะ
กระจกก็ดีอยู่แล้วเปลี่ยนให้ลูกยางใหม่
เดี๋ยวฟังเนี่ย
พวกขานี่ก็ดีนะ พวกขานี่ ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูดิเป็นยังไงดู
ติดบันได
ไปเปิดไปเลยหัวทิ่มตึ้มทำไม นี่ได้ดินี่ได้
ได้ดิ
แต่ว่าขาดีดเดี๋ยวไม่ใส่ ขาดีดถอดออก
อยู่ข้างใน อะไรอยู่
ไม่ใส่ ใส่โอ้
เขาใส่ไว้ข้างใน
หมุนได้อยู่ดิ นี่ เดี๋ยว แล้วตากฝนก็ยัง ได้อยู่นะใช้ได้
จ้ะ
ประตูตรงนี้
ติดเปิดไม่ได้หรอกน่าจะติด
เปิด ไม่ได้
ติด <laughs>
แต่เขาเลื่อน หัวก็ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดี60%
จ้ะ
ประมาณ 60% ก็จะมีผุบ้างผุนิดหน่อย ตรงประตูนี้ ที่ประตูเอาไปปะผุก็ได้เนาะ ไอ้มันก็ตัดก็เชื่อมก็ได้หรอกแล้วก็ถ้าเราไม่ซีเรียสก็ใช้งี้ก็ได้ทำเป็นความสะอาดให้มันดีๆเนียบๆสติ๊กเกอร์มาติด <laughs> ไอ้เจ้าเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ไปซื้อกระจกมาใส่เนาะ
เนี่ยว่าขาที่ว่าใส่ผิดแน่นอนเลย ผิดไหม อ้าว ดูเด้อ
<laughs> ให้ดูก่อน
อธิบายฟังนะ อันนี้ใส่กระจกเล็กๆข้างในใช่ไหม
จ้ะ
แล้วกระจกใหญ่ข้างนอกล่ะ ใส่ตรงนี้เหรอ ไม่มองเห็นเหรอ มันต้องอยู่ตรงนี้ไหมใช่ไหม นี่ต้องอยู่ตรงนี้เปล่านี่หรือเปล่า กระจกใหญ่ตรงนี้หรือเปล่า เราต้องกลับหรือเปล่า
ใช่เหรอ
กลับนี้หรือเปล่า ให้กระจกนี้อยู่ข้างนอกใช่ไหม เนาะ ใส่ผิดหรือเนาะ ใช่ว่าใส่ผิดบ้างเนาะว่าใส่ผิดนะ
อือฮึ
เรื่องไหนที่จะใส่กระจกใหญ่ตัวนี้ ใช่ไหมไม่น่าใช่นะกระจกต้องอยู่สูงมานี่เนาะ
ใช่เหรอ ปกติ
เนาะ
ใช่
ต้องกลับอันนี้ใหม่หรือเปล่า เอานี่มาอยู่ล่างอันนี้มาอยู่บน เนาะ
อาจจะใช่หรือเปล่า
นี่กระจกเล็กไงอยู่นี่แล้วกลับปุ๊บที่ต้องอยู่กระจกเล็กก็อยู่บนอันหนึ่ง นี่เป็นกระจกเล็กที่สองข้างหน้าน่ะเล็กๆอันหนึ่งแล้วก็กระจก ใช่แหละน่าจะประมาณนั้น ฝั่งนี้ ตัวนี้หายไม่มี ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีก็ตัวนี้มันเมื่อวานอันนี้มันล็อกคือตัวนี้มันล็อก ตัวนี้
ตัวล็อกนี้
แต่ว่ามันติดไงก็เลยพากันถอดออกเมื่อวาน
ก็ แล้วไม่ตัวนี้เรานี่ก็ได้ เราอย่างนี้ก็ได้แต่เราไป เชื่อมขาก็ได้ เนาะให้ร้านอากอนเชื่อม ขาใส่กระจก
เพิ่มให้อีกหนึ่ง
ใช่เนาะ
จ้ะ
มันก็เชื่อมให้ก็ได้ใช่
ตัวนี้ก็ต้องเอาไปเชื่อมกันมันไม่มีใช่ไหมไม่มีเลย
เอาไปเลย ไปเชื่อมไม่มี
นั่นเลยเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นที่หูจับตัวนี้ หูจับ
เป็นขาสร้างก็ไม่เท่าไหร่แล้วขาสร้าง ไม่กี่บาท ทำได้ง่ายๆ เชื่อม
แดดส่อง
ปึ๊บ
มันมองไม่เห็น
ก็เสร็จแล้วได้เก็บไม่รู้กี่วันจะเสร็จนี่ใส่ เหลือรถสักแล้วยังให้พ่อแกถอดให้กันเลอะตะแกรง สักก็ตะแกรงอันนี้ก็ประมาณสัก ข้าวจะเกี่ยวอีกกี่วัน
วันนี้วันที่
ไล่ดูสิ
5 15 วัน
อีกมากี่วัน
15 วัน
15 วัน
ประมาณ15 วันค่ะ
อีก15 วันจะได้เกี่ยวครับกก15ก็ต้องทำหัวด้วยเทรลเลอร์ก็ต้องเก็บด้วยโอ้หลายอย่างวะนะ ทำอยู่3 คน 3 คน 2 คนครึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะไปรื้อแล้วครับ เดี๋ยว อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคลิปนี้เนาะเดี๋ยว
จ้ะ
ติดตั้งอะไรไงเดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตเรื่อยๆช่วงนี้ก็จะได้ถ่ายเรื่อยๆครับ ก็จะเกี่ยวแขนก็ได้ถ่ายเรื่อยๆ ทีนี้ก็ทำได้ทีนิดทีละหน่อย แต่คันนู้นก็ทำเยอะคันเจ้าช้างก็หมดเยอะอยู่ ท่อปล่อยข้าวยัง ปล่อยช้าแล้วเพิ่มสเตอร์ให้มันใหญ่ขึ้นถ่ายไว้นะ ไปข้าวดงกลึง นี่นะเทเลอร์ แล้วก็รถสักก็ประมาณนี้แหละครับ คลิป ก็ฝากผลงานด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับนั่นแหละ หรือใครมีข้าวสุกก่อนก็เรียกใช้ได้เนาะ
จ้ะ
กับแถวบ้านเราแถวนี้ ราคาก็เป็นมิตรเยอะ <laughs> ร้อน ถ่ายแต่เช้าเลยวันนี้ร้อนมากเลยครับ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า ประมาณนี้แหละครับ <laughs> สำหรับงบน้อยเนาะ
จ้ะ
ครับฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้วครับ <laughs>